สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเสื้อสาวอวบมะนาวแซ่บนะคะ ตัวแรกนะคะตรงนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 58 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 28 อก 58 ยาว 28 นะคะ อก 58 ยาว 28 ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ อก 58 ยาว 28 ค่ะ เป็นผ้าโพลีนะคะ ตัวละ 50 บาท ตัวต่อไปค่ะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL นะคะ ไซส์ XL ไซส์ XL อกอยู่ที่ 56 ค่ะ อก 56 ยืดได้อีกนะคะ ยาว 30 ค่ะ อก 56 ยาวอก 46 ยาว 30 ค่ะ อก 46 ยาว 30 สวยนะคะ ตัวนี้ผ้าจะสามารถยืดได้อีกนะคะ ยืดได้อีกค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL นะคะ ไซส์ XL ซิปตรงคอตรงนี้จะสามารถรูดขึ้นรูดลงได้นะคะ แขนตรงนี้ปรับได้เป็นแขนยาวแล้วก็แขนจ้ำได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดรอบอกสักครู่นะคะ รอบอกตัวนี้อยู่ที่ 42 ค่ะ รอบอกขอ 40 แล้วกันนะคะ รอบอก 42 40 42 ใส่ได้ ความยาวอยู่ที่ 28 ค่ะ รอบอก 40 42 ยาว 28 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปตรงนี้จะเป็นของสาวไซส์ 2XL 2XL นะคะ ไซส์ตามเสื้อนะคะ จะเป็นไซส์ 2XL ผ้าจะเป็นผ้าอย่างนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดเลยละกันนะคะ ตัวนี้รอบอก 50 52 ใส่ได้นะคะ รอบอกอยู่ที่ 50 52 ใส่ได้ ความยาวอยู่ที่ 24 ค่ะ รอบอก 50 52 ยาว 24 รอบอก 50 52 ยาว 24 นะคะ ตรงนี้ผูกโบได้นะคะ สีจะออกเป็นส้มอิฐนะคะ ตัวต่อไปค่ะไซส์ XL นะคะ ขอรอบอก 44 46 48 ใส่ได้นะคะ 44 46 48 ใส่ได้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ สวยมากเลยนะทุกคนตัวนี้ ขอวัดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ รอบอกขอ 44 46 นะคะ รอบอกขอ 44 46 ความยาวอยู่ที่ 25 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 25 ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M ตัวนี้สวยนะคะ นี่น่ารักมากเลย ไซส์ M นะคะ ตัวนี้รอบอกค่ะ รอบอกได้เยอะเลยนะ รอบอก 36 โอ้ 46 รอบอก 46 ความยาว 25 แขน เอาตรงสม็อกแขนแล้วกันนะคะ รอบแขนได้12นะคะ ช่วงไหล่จะอยู่ที่28ไหล่38